สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาลงเรือครับกับไต๋ต้านะครับที่หาดจอมเทียนนะครับ วันนี้นะครับก็อากาศเป็นใจนะครับทะเลเรียบนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ในการตกปลาของผมเลยมั้งน่าจะครั้งแรกที่ที่เรียบขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูผลงานครับว่าจะเป็นยังไงครับ ดิปเปอร์เหรอ
โฉมแล้วโฉมอ่ะ
หล่อ
นี่ครับโค้ดมีโค้ดมาคุมนะฮะ
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมโครงเตรียมของก่อนนะก่อนจะขึ้นเรือไอออสไปไหนอะ
เอ้ยไม่ใช่ใช้โยใช้ซาบิกิตก
พวกคุณมาช้านะครับ
โตแล้วแล้วไม่แล้วก็พูดกับผมว่าอะไรวะโอ้โหพี่รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยว่า พี่ไม่ต้องภูมิใจหรอกเพราะ
อุบิเหตุปวดขี้ปวดอะไรจะได้ขี้กันทันไง
รอบรอบตอนแรกผมกะเฮ้ย
ระวังไปนะระวังไปทางปอนะ อืมคันใหม่หมาดีปะ เออ เกี่ยวปะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
โหยเชี่ยเชี่ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นชิบหายแล้วว่ะเอ้ยออสอย่าเพิ่งสะบัดนะ โอ้ยไต่ต้องช่วยหน่อย ต้องให้ไต่ช่วยอะ
แม่ไม่กัน
แค่เกี่ยวแค่เกี่ยวไปหน่อยเดียว
ย้อนย้อนย้อน ย้อนย้อนพัดตัวเกี่ยว
แม่ผมเก็บสาย
เออฟุกไม่ต้องเก็บ
หมดแล้วของแม็กกำลังขึ้นมา
แต่เรื่องที่นี่ไม่มองเห็นปลาเลย
เจ๋วว่ะ
ตัวซาบิกิ
พี่กีไปเกี่ยวนอนแล้ว
กูเอา
เออซาบิกิติดหนอนไปดิ
ปลาหมึก
เอาเปล่ามีหนอน
เอาหมึกไปได้ปะตัดหมึกได้ปะ
ก็ลองดูแต่คิดว่าได้ ใครก็ได้เอาขึ้นให้ที โอ้กูละเมื่อยแขน สวยครับขอบคุณครับ เมื่อยตอนจิกนี่แหละ โดนแล้วจ้า
โดนไว้เฮียเก็บให้กัน
โอ้โหไอ้เหี้ยมยังไม่หมดอีกอะมันไปหลายก๊อกแล้วนะ sorry นะน้อง เติมเบรกเดียววะ
ผมก็เล่นไปพี่
เมื่อยแขนไอ้เหี้ย
รู้ตัว ขึ้นแล้วบอก
ใครก็ได้มา safety หลังให้ผมหน่อยผมกลัวผมหน้าทิ่มลงไปในน้ำอ่ะ
ไอปอหลุดเหรอแล้วทำไมมันคันไม่งงเลยวะเหินเหรอ
ขึ้นยังครับขึ้นยัง สละ
สละ
โอ้ยแพตัวเริ่มเลย
แสดงว่าของกูก็หูแพ น่าจะฝูงอะ
ไม่ได้กินด้วยนะ
อ้าวเกี่ยวนี่
ฟาวครับ
แสดงว่าฝูง
เขาเรียกฟาวครับ เดี๋ยวเปิดเบรกอ่อนอ่อน
มายังครับมายังครับ
ยัง ของกูเบรกอ่อนเหรอวะทำไมวิ่งไม่หยุดเลย
ใหญ่ใหญ่ไหนบอกหินนะพี่
ไม่รู้ก็มันวิ่งไม่หยุดอะ
<laughs> ตัดหินมีคีบยืมมาตัวใหญ่หน่อย
เกือบจะปล่อยแล้วเกือบจะโยนลงน้ำแล้ว
ไอสัตว์ catch and release เฉย โอ้ยผมเมื่อยมือเนี่ย
อ๋อเกี่ยวใครมาครับ
เบียร์ใจเย็นนะเบียร์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย
แต่จูงไม่เข้าสักที
โอ้โหแล้วล่อสาย ศูนย์จุดแปด มาด้วย
เฮ้ยหนึ่งอยู่แต่สี่
หนึ่งอะ แมงกะพรุนนะเดี๋ยว
เหี้ยมาจากไหนวะ
โทรศัพท์ร่วงลงไปกูต้องดำดำน้ำอีกโหยออกไปเยอะอยู่อะ อีคันแข็งคันแข็งปาก
SLJ อ่อนๆเลยหนังชีวิตเลยเราติดปลา
อืม
มันไปไหนเนี่ยมันไปนู่นแล้ววะต้องเดินวะ
ไม่ต้องเดินครับอย่าอย่าเดินอย่าเดินตามมันอย่าเดินตามมัน
ดึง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 
กูไม่แขนว่าเหี้ย
นี่ปลาลอยอยู่นี่ปะเนี่ยเกี่ยวใครวะปลาพี่แม็กซ์เนี่ย
ไหน
ไม่สายก็อยู่นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว
ได้ปลา
มาแล้วครับมาแล้วครับอะไรวะเนี่ยหูแพ โอ้ยใหญ่อยู่
หางดำมาเลย หน้ามอมมาเลย
หน้ามอมหน้ามอม
ขอบคุณครับไป
โอ้ย
โอ้ย
ครับ โอ้ยหน้ามอมเลยอ่ะโอ้ยเฟี้ยวเลยครับผม
ครับ
อะไรวะเนี่ย
โฉมแล้วโฉมอ่ะ หล่าอ๋อ
หนักอึกเลยว่ะ
ไม่รู้กูต้องเตรียมเกี่ยวใครมั่งวะเนี่ย
ผมว่างพี่ ผมช่วยได้ผมมีสวิงใหญ่อยู่
ผมว่าผู้หญิงเกี่ยวพี่เบียร์
<laughs>
สวิงตัวพี่ไว้
เอาเว้ยมาเว้ย
ไอ้เกี่ยวตัวพี่เบียร์
อ้าวเป็นพี่ แล้วก็บอกให้กลัวสวิงคุมพี่เบียร์ไว้
ไต่ถึงแล้ว ของไต่ถึงแล้วเหรอปอฝากถือกล้องเลยดิเดี๋ยวเกี่ยวให้ไต่กัน
นะครับ
ขอเบี้ยยาวด้วย
อุ้ย โอ้สารตั้มมาเอง
อุ้ยเชี่ยโฉมของไต่อ่ะ อ๋อล่ะเหรอ
มาแล้วครับมาแล้วผมมีที่ช่างอยู่หรือเปล่า
ของไต่ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
อะไรวะเราเราก็นั่งแค่เรามานั่งพักเฉย
พักไม่ได้เลย
ๆแค่เรามานั่งพักเฉยๆนะ
ยอดครับตัวนี้พี่แม็กเกี่ยวเองเลย
แบบไม่น่าตีแบตเลยวัน
เย้เยโด อยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละอยู่ข้าง
หอยเบียร์น่าจะเป็นปลาโลมาว่ะ
ถุงพลาสติกหรือเปล่านี่ครับโค้ดมีโค้ดมาคุมนะฮะ
ดีมากน้อง เออสี่สิบแล้วนะโค้ช เราเล่นให้สนุกพอเข้าใจเปล่าเล่นให้สนุก คืออะไร
มันคืออะไรมันวิ่งแค่รอบเดียวนะ
ไกลจัดเลย
ผมจุด ฝูงเดียวกับไตอะ
เออแต่มันฝูงว่ะ
แต่น่าจะเจอบอสเพราะไตติดปุ๊บพี่เบียร์ติดตามเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้สี่ห้าตัวเลยอะ
ฉลาดว่ะ เฮ้ยโฉมโฉม เหลืองมาเลยโฉมเว้ย
ขวาหายขวาหายขวาหาย
เบียร์เบียร์ปล่อยแอคหน่อย
จับหางยกคลุก
วู้ dipper นี่มันเฟี้ยวจริงว่ะ
เหี้ยหมดเลยว่ะ
ไล่เลือดเลยนะครับ โอ้ ไป dipper เหรอ
ดิปเปอร์ครับหกสิบกรัมซุปจิ๊กครับ
เชี่ยโฉม
เต็มข้อ
มีสองโลอ่ะ
เปอร์อะ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาวาฬนะ
แรกมาเป็นใบเลย
อืม
เกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย
หรือว่าอ่อนไปเอ้ยไม่อ่อนอ่ะ
หมูแพ้
เติมปะไต่เติมเบรกดีปะ
เอาไปเถอะเอาเอาเดี๋ยวมันก็ยอม
เอาได้ตัวเนาะ
เดี๋ยวมันก็ยอม
เพราะ มันไม่ยอมเนี่ย
กินแหละกินจิ๊กหรือว่ากินกระดอก
ดอก จิกจิกพี่ไม่ดอก ครับ หนึ่งแต้ม
ขอบคุณครับ กูรู้แล้วกูล่อหกสิบกรัมดีกว่า
เนี่ยเชื้อเต็มเลยเนี่ย
ต้องมีโดนแหละถ้าเชื้อเต็มเงี้ย
น้ำมันไหลมานี่
เอาเว้ยหาปลาขึ้นเรือกันหน่อย มาผมพร้อมแล้วครับอาจารย์ โดนแล้วครับ
รอบนี้สาย ใบ้ว่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ย้อนดิ พันกันบ้างวะ
เออพี่กำลังจูงปลามาอยู่ บอกแล้วไม่โดนให้ถีบเลยทางสเตนอะ
เอาพันกันพันพันพันแล้ว
ยังยัง
จุงจุงครับจุงคัน
ผมจูงอยู่ ไม่ผ่านไม่ผ่านยังไม่ผ่าน โอ้ผ่านแล้ว เอ้ยออกแล้วออเดินมาออเดินมา อ้อมกูไป
ไม่น่าดึง
สวยค่อยๆเล่น ถ้ามันจะวิ่งให้มันวิ่ง
ตลาดตลาด
กูโฉมว่ะวิ่งเหมือนสลาเลยนะ
ของคันคู่
สละมากูอายอีก
ผมปิดเบรกมากกว่านี้เนี่ย
อย่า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 ไปปิดอย่าปิดให้มันวิ่งไป
ดัน มันไม่วิ่งอะดิ
ก็ไม่ต้องปิดไงถ้าปิดแล้วเดี๋ยวมันหลุดปากฉีกไปเป็นพวกหูแพรอะไรเงี้ย
นิ่งละ
เอองั้นก็สาวมาขึ้นได้มันค่อยๆขึ้นหมุนดิ
แต่ขึ้นไม่ได้ ให้มันกลับที่เดิม ติดปะนี่
ไม่ติด มันยังวิ่งอยู่
แล้วมันอยู่กลางน้ำนี่
ติดของใครมา
นู่นไหนล่ะอืดเลย
ปออย่าสะบัดนะอย่าเพิ่งสะบัดนะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
มันยังวิ่งอยู่ไงให้มันวิ่งโฉมคู่เว้ย
ก็วิ่งไม่หยุดเลย
โฉมคู่ ไม่รู้ย้ำไปแล้วนี่ใช่ป่ะค่อยๆเล่นช้าๆ
รอแล้วเนี่ย
ร้อยบอกตัวใหญ่ของผมผมต้องใจเย็นหน่อย
ลงมาเลย
สองคนครับ
โอ้ยโฉมกูบอกแล้ว
อุ้ยกระโดด
ลองหลุดออสอย่าเยอะแรง ให้ไต่จับหางเอา น่าจะเป็นโฉมคู่
เอาเรื่อง
ใช่
ขึ้นมาเป็นไอ้ละถูกหงายท้องเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ยผมอยากได้โฉมอะขอทิ้งเลยว่ะ
นู่นมาแล้วโฉมเว้ย
โฉม
โอ้ยสวยว่ะ
โฉมเว้ย
ไอ้ป๊อไป
ถ้าไม่
ห่างก็ได้ช้อนก็ได้
ถ้าจับหางไม่ได้รอช้อนให้อยู่ กลัวหลุดแบบเมื่อกี้ไงเดี๋ยวผมกระโดดลงไปช้อนให้
อย่ายกปากขึ้นนะ
ถอยหลังเลยถอยหลัง
บอลทำไหม
ถอยหลังเลยถอยหลัง
สวยครับ
เฮ้ยไตใหญ่ว่ะ
โอ้โหเอาเรื่องจัด
ไหนไหนหันมานี่ครับหันมานี่ครับ
น้อยกว่าตัวผมนิดนึงอ่ะ
ถ่ายถ่ายยังไงก็ได้เดี๋ยวเห็นก่อน
เฮ้ยทันพี่ ผมถ่ายรูปไปนะพี่แม็ก
มาถึงก็โดนเลยจ้า มาถึงหมายปุ๊บโดนปั๊บครับ กระโดดไปแล้วด้วยสละ ตึงหรือตัววะ สละวะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มีซ้ายอยู่อ่ะ เอ้ยระวังหลุดระวังหลุด โอ้ โอ้ย
จิกครับ
ไหนเหยื่อครับเหยื่ออยู่ไหนครับซูเปอร์จิ๊กอะ
โอปตอง เหยื่อไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เหยื่อไป
อร่อยจัด
ไอ้เหี้ยเหยื่อไปเฉย
อร่อยจัดสี่สิบกรัมกู
คลิปอ้าโอ้ยแม่งกระโดดบิดเละเลย
ซุปเปอร์จิกไหมล่ะ
ดิปเปอร์เหรอ
ดิปเปอร์เหมือนเดิม เสียอีกแล้ว
โอ้ติดสองเบ็ดเลยอ่ะ อืม แล้วมัน super jig ครับแต่เหยื่อไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยกูงง
เหี้ยกินเละเลยอ่ะ
โคตร shot feel อ่ะ ผมมองไม่เห็นว่ะ
มันไม่ได้ง้างอ่ะพี่
บี้
บิดเลยอ่ะ
หรอ
เออ
กูถึงไม่ใส่กิฟไงกันแบบนี้แหละกันเหยื่อหาย
สายถามไม่เอาผมเลยไหน
กูงงเลยบอก super jig จะไหนเหยื่อวะไอ้เหี้ย ผลงานมากับไต๋ต้านะครับ จอมเทียนนะครับ ขึ้นถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานเราวันนี้นะครับ โอ้โห เยอะครับเยอะ